พระพุทธเจ้าก็สอนตรงสอนถูกต้องตัดไว้ดีแล้วตรงแล้วสมบูรณ์แล้ว นะ โลกมันไม่ได้วุ่นวายหรอกแต่ใจเราต่างหากที่วุ่นวาย นะ โลกก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยภพชาติก็ นะแต่ความคิดเราเนี่ยแหละมันวุ่นวายมันสลับซับซ้อน นะ ไอ้ความคิดมันไม่ได้ตกนรกกับมึงนะ <laughs> ฮะมันหลอกมึงเฉยๆ <laughs> มันเป็นธรรมชาติของมันสังขาร ความสงสัย นะ ทำไมพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านประกาศตนว่าสิ้นสงสัยหายสงสัยก็เพราะท่านสิ้นคิดนี่แหละ จำไว้นะ มึงจะร่ำจะรวยขนาดไหนก็ตามนะมึงตายแล้วมึงก็จะยากจนฮะ ทุกคนต้องได้รับผลของกรรมเนี้ย เพราะหลังความตายไม่มีใครรู้จักมึงหรอก มึงก็ไปของมึงไปคนเดียวด้วย คนเราก็อยากจะถูกหวยอยากได้มาได้หวยถูกหวยแล้วก็ดีอกดีใจเนี่ย ที่จริงก็เป็นของตัวเอง ถ้ามึงไม่ได้ฝากธนาคารไว้มึงไปกดออกมาไม่ได้หรอกเข้าใจไหม ท่านถึงอุปมาอย่างนั้น
หลวงตาถ้าอย่างนั้น ถ้าว่าไม่มีอะไรบังเอิญไม่ว่าจะเป็น คนที่มาเจอหลวงตา คนเอาลาภสักการะมาถวายหรืออะไรก็ไม่ได้บังเอิญใช่ไหมครับ
ไม่บังเอิญเลย
ไม่ใช่เรื่องฟุกว่า
ไม่ใช่ นะมีแต่ของเก่าทั้งนั้นมีแต่ของกูทั้งนั้นแหละที่เข้ามาถวาย งั้นเขาก็ไปให้พระองค์อื่นไปให้คนอื่นสิ ไม่รู้จักกันเขาจะมาถวายทำไมมาให้ทำไม ถ้าไม่ใช่ของตัวเอง บอกแล้วว่าไม่มีบังเอิญสักอย่างเลยในโลกนี้ก็บอกแล้วไม่มีอะไรบังเอิญ เอ๊ะอายุเท่าไหร่เลยไว้พวกเราอะ ฮะ มันนับถอยหลังได้แล้วนะเว้ยอะ กูจะบอกให้ ไม่กี่วันแล้วครับ นี่เหลือไม่กี่วันนี่มานั่งดูลมอย่างเดียวเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปรู้อะไรเลยรู้แต่ลมพอ ตรงนี้ไม่มีที่กระทบ มึงกินข้าวเสร็จมึงเข้ากุฏเลย พวกเราลืมเฉลียวใจว่าทุกคนทำได้ จะมัวไปว่าแต่ครูบาอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ห่างไกลแล้วก็ไม่มีทางอ่ะกูก็คนมึงก็คนอย่างเงี้ย ฮะ อุ้ยห่างไกลแล้วเกินหลวงปู่นั้นหลวงปู่นี้โอ้โห มึงก็เป็นหลวงปู่นั้นได้ ทำเอาเอง วิธีการนี่ง่ายมาก นะพระพุทธเจ้าสอนอานาปานสตินะ ง่ายมากแต่พวกเราไม่ทำกันคือการคำว่าง่ายมากก็คือถ้าเราเอาสติมาอยู่กับลม มาอยู่กับลมมันจะคิดดีคิดชั่วกับเรื่องของมันเราก็จะอยู่กับลม อยู่กับลมเฉยแล้วอยู่กับพุทโธก็ได้หลอกให้มันมาคือเอาลมเนี่ยเป็นฐานของสติหรือฐานของจิตนั่นแหละอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะว่างไอ้ความคิดมันก็จะผุดพานผุดพานผุดพานนะนั่นแหละคือการเห็นการเกิดดับ การเกิดเกิดขึ้นดับเกิดขึ้นดับถ้าเรามันเกิดขึ้นมาเขาคิดขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเราไปปรุงต่อมันไม่ดับ เห็นไหม
มันเกิดวิญญาณใช่ไหมคะ
ใช่มันก็จะเกิดเป็นวิญญาณเป็นดีเป็นชั่วเป็นผิดเป็นถูกไปเรื่อยเห็นไหมนั่นคือการเกิด
เกิดทางธรรม
เกิดทางธรรม สว่างจ้าขึ้นมาเองอะหัวเราะตัวเองเลยแหละหัวเราะอันนี้ไม่ได้หัวเราะอะไรนะหัวเราะความโง่ของตัวเองมันนิดเดียวเองเราโดนหลอกมาตลอดกี่ภพกี่ชาติแล้วมหาเหตุมันก็คือตัวจิตนี่แหละ ใครอยากข้ามพ้นวัฏฏะสงสารเนี่ยอยากข้ามพ้นการเวียนวนเนี่ยไม่ใช่เวียนว่ายหรอกว่าเวียนวนการเกิดมีทางเดียวคือ ศีลสมาธิปัญญานี่แหละคือมรรคต้องเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาต้องฝึกสติเจริญสติเนี่ยเจริญฌานเนี่ย มีสติแนบอยู่กับลมไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอก แค่เอาสติแนบอยู่ในลมเนี่ยปฏิบัติต่อเนื่องจนเป็นอานาปานสัญญาแล้วเนี่ยก็หมดเรื่องหมดราวเป็นมหาสติเดี๋ยวนี้มันไปบ้าความคิดกันเกิดมาแล้วไม่อยากตายอ่ะไม่มีทางหรอกเกิดต้องตาย หลวงตาเคยพูดอ่ะเรื่องโลกนี่ก็เหมือนกันเรื่องโรคภัยถ้าเราไม่มีกรรมนะ ไม่ได้สร้างไว้ไม่มีทาง สร้างขึ้นมาเรื่อยแล้วโอ้ยไม่มีหมู่ความยากจนในหมู่คนขยันบางคนพูด ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยัน ไม่จริงหรอกกรรมจำแนกสัตว์ บางคนทำงานตั้งแต่เล็กจนโตขยันมาก ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอะอดอยากอยู่เหมือนเดิม เกิดมายังไม่เหมือนกันเลยสูงต่ำดำขาวยังไม่เหมือนกัน มันจะไปรวบรัดได้ยังไง นั่นแหละวาสนาบารมีคนมันเห็นไหมสร้างมาไม่เหมือนกันโลกก็ยังเกิดเป็นโลกไม่เหมือนกัน จริงไหมอ่ะเนี่ยมันไม่เชื่อพระพุทธเจ้ามันยังจะฝืนอยู่ พระพุทธเจ้าบอกกรรม การกระทำ อยากทานก็ทานไม่อยากทานก็ทาน มันอดอยากสิมันไม่เคยให้คนอื่นอ่ะเกิดกี่ภพกี่ชาติมันก็เป็นขอทานอยู่ดี ทานก็ต้องทานให้เป็นด้วยนะไม่ใช่เอาลิงมาห่มผ้าเหลืองก็ทาน แต่ที่จริงมันไม่จำเป็นหรอกคำว่าสมาธิ มันไม่ต้องเข้าไปขละละเอียดขนาดนั้นก็ได้ แค่เรามีสติรู้ทัน เข้าใจไหมเหมือนหลวงพ่อเคยพูดไว้ว่า นะ มึงไม่ต้องรู้อะไร รู้แค่ลมหายใจเนี่ย นะอานาปานสติเนี่ย รู้ไม่ต้องไปรู้เรื่องอะไรไม่ต้องไปรู้ชื่อธรรมะอะไรเลยอย่างเงี้ยรู้แค่ลมหายใจเข้าออกจนเป็นอานาปานสัญญาคือติดลมหายใจมันดูเองอะนะ พระพุทธเจ้าว่านะ อานิสงส์ของอานาปานสติสมาธิเนี่ย ขั้นต่ำ เป็นอนาคามี ท่านพูดไว้ขนาดนั้นน่ะ แล้วพวกเราจะยังสงสัยอะไรอีก นะ เพราะตัวความคิดตัวสงสัยนี่แหละมันดึงเกม นะ เข้าใจไหม ดูลมเข้าไปเลยอย่างเงี้ยนะ รู้แค่ลมก็พอแล้วอย่างเงี้ยไม่เอาอะไรเลยอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังมีกายคลองอยู่นะ แต่ถ้ากายแตกไม่ใช่มึงคิดว่าเป็นกายมึงไง
ใช่แต่ แล้วจะเป็นยังไง
อ้าวถ้าว่ามันเป็นกายมึงเนี่ยเดี๋ยวนี้มึงว่ามันเป็นของมึงมึงก็เอากายมึงนึกว่าไป เอากันอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขอ่ะ ที่จริงมันไม่ใช่กายมึงด้วยซ้ำไปเอาสิไปแค่เสียดสีกันอำก็ว่า ของกูละมันแหละอ่ะ แต่ทีนี้พอกายตัวนี้แตกอ่ะ จริงไหมแล้วมันไม่มีที่หลบแล้วทีเนี้ยมึงไปเกิดภพใหม่น่ะตามอารมณ์น่ะตัวเนี้ยมันก็ลงสู่ทุคติเอาสิ จมอยู่ในนรกอ่ะมึงคิดดูอ่ะ มันคุ้มอ่ะ
เคยชินที่มันชินมันก็จะ
ใช่
เพียงแค่มันบ่มีตัวเสีย
ใช่ทีนี้มึงก็ไปรับทุคติโอ้ลองดูสิทีเนี้ยมึงทำอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแค่วันเดียวของเขาเนี่ย100 ปีเนี่ย มึงไปอยู่แล้วกี่พันปี คุ้มไหมนี่มนุษย์ยังไม่เห็นตัวเนี้ย มันไม่รู้จักมันก็เลยเพลินอ่ะ
อารมณ์
วันนี้หลวงตาเข้าไปYouTube เข้าไปเห็นเขาพูดถึงเรื่องอานาปานสติ นะ สมัยก่อนเนี่ย อานาปานสติถูกกลบไว้
ไม่เคยมีใครพูดเลยฮะแต่ตอนหลังเนี่ย
มีเหมือนกันแต่พูดน้อย
แต่ตอนหลังพูดเยอะมาก
นะ เชื่อไหมว่า อานาปานสติเนี่ย เป็นธรรมะที่ตถาคตใช้ตรัสรู้ พระพุทธเจ้าว่าตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติเห็นไหม วิหารธรรม ของตถาคต และพระอริยเจ้าทั้งหลายคืออานาปานสติ เข้าใจคำว่าวิหารไหมวิหาระ
วิหารละ
อ่านว่าวิหารแปลว่าที่อยู่ ที่อยู่ของจิต ของสติ เห็นไหม ล้วนเกิดจากอานาปานสติทั้งนั้น เห็นไหม พวกเรา ลืมอะไรลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือลืมลมหายใจเข้าหายใจออก ของพวกเราเอง นะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ พวกเราเนี่ยมองแต่ข้างนอก เพื่อจะไปแก้ไขจากคนอื่นกลับไม่มาแก้ไขตัวพวกเราเองเลย
พุทโธนะ พระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติ นะ ตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ พระพุทธเจ้ารับรองขนาดนี้ท่านไม่ได้ว่าฉันตรัสรู้ด้วยอย่างนั้นอย่างนี้นะ ฮะ และท่านรับรองไว้3ประการเลย อานาปานสติ พระพุทธเจ้ารับรองเลย3ประการคืออานิสงส์ของอานาปานสติ หนึ่งอย่างน้อยได้เป็นอนาคามีตอนที่มีชีวิตอยู่ อย่างต่ำนะใครฝึกอานาปานสติ อย่างกลางคือจะได้เป็นพระอรหันต์ตอนใกล้จะตาย อย่างมากคือได้เป็นพระอรหัตผลตอนมีชีวิตอยู่นี่คืออานิสงส์ของอานาปานสติ ท่านพูดรับรองไว้ขนาดนี้